โอ้ยทำบุญทําทานแล้วเป็นยังจกงเป็นแนวนี้มีแต่ขอแต่กรรมแต่เวรน,นั่นแสดงว่าเรามีบุญที่จะใช้หนี้บาปกรรมนั้นเขาเข้ามาทวงเอาให้เขาไปเถอะให้เขาไปส่วนที่เรายังไม่ตายนั้นก็คือส่วนที่มันเหลือแล้วก็ทําคุณงามความดีกันต่อไปหลังจากนั้นอาตมาก,ก็อยากบวชมากๆไปเห็นวัดหนองป่าพงไปเห็นสวนโมก ป่าไม้ร่มรื่นแล้วก็มีน้ำไหลมาจากเขานางเอเขานางเอจะนอนอยู่ทางเบื้องทิศตะวันตกและจะมีคลองเล็เลกๆไหลมาไหลมาไม่ขาดจากเพื่อเขานางเอแล้วก็ลงสู่บ่อน้นำร้อนลงไปสุ่ทะเลสวนโมอกนั้นป่าไม้ใหญ่ร่มรื่นพระสรงองค์เจ้าอยู่ปฏิบัติธรรมมีหมู่วิหกลูกกาสัตว์ป่าอาจมาเห็นแล้วนึก บอกว่าสาบานเทาวอ่อนซ่อนเด้เห็ดจังได๋เนาะบานเท่าสิมีวัดจังเสียเนาะเติดวัดในอุดมคติขึ้นมาอยากมีมาเห็นวัดหนองปราพงป่าไม้ร่มรื่นกระรอกตะแต่พระสงฆ์องค์จ้าประพฤติปฏิบัติธรรมสงบเสงี่ยมความศรัทธาในศาสนามากขึ้นแล้วอยากจะมีวัดชนิดนี้ ต่อมาอาตมาก็ยังบวชไม่ได้เ็ไปอยู่ต่างประเทศถึงหปีในเวลาหปีนี้เวลาได้ว่างวิเคชั่นอาตมาไม่กลับบ้านก็จะมาแช่อยู่อินเดียมาเที่ยวอยู่อินเดียเที่ยวไปจากเหนื้อจดใต้ไปกาบไปไหว้ไปศึกษาที่พระพุทธเจ้าประสสูิตรัดสรูปรินิพนันแล้วเกิดความสังเวชอันหนึ่งไปไหว้พุทธคยาที่ ตัะสรูร้ของพระพุทธเจ้าไปสถานที่ต่างๆไปเห็นพระไม่มีใครกราบใครไหว้เดินไปตามทางชาวบ้านเทน้า hey, พูตาการีพูตาการีทำให้คิดว่าโอ oh ้ที่เกิดของพระพุทธเจ้าแท้ๆ hey, ศ hey าสนาพุทธไม่มีใครเคารพไม่มีใครนับถือแล้วมาคิดต่อไปว่าประเทศไทยเราต่อไปนี้ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ถ้าอย่างไงเสียนี่เราน่าจะรีบบวชกลัวว่าวันหนึ่งประเทศไทยเนี่ยคนจะนับถือศาสนาน้อยลงยิ่งได้ข่าวเวลาใดพระสงฆ์องค์เจ้าทำอะไรไม่ดีอาดมาอ่านพระไตรปิฎกมากตั้งแต่เป็นโยมรู้จักข้อวัดปฏิบัติของพระมากพอเห็นพระตามบ้าน ไม่มีพระในอุดมคติตามพระไตรปิดกก็มีใจไม่สบายเศร้าหมองว่าทําไมท่านไม่ทำอย่างนั้นทําไมท่านไม่ประพฤติอย่างนี้แล้วก็คิดไปไกลไอวัดต่อไปนี้ประชาชนอาจจะไม่เลื่อมใสเมื่อพระสฆงองค์เจ้าไม่ประพฤติในธรรมวิในแสวงหาเหมือนชาวบ้านต่อไปชาวบ้านจะไม่เลื่อมใสคนทําบุญคนตักบาตรจะน้อยลงน้อยลงแล้วเวลานั้นจะเรามาบวช เราจะไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมไปเห็นพระเมืองจีนต้องทําไร่ทานากินเองเมืองไทยนี่ดีแท้ๆคนเขารบคนกราบคนไหว้ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัวพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ขาดแขนน่าจะรีบปวดน่าจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำพาศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองชั่วอายุของเรา อาจจรมาคิดอย่างนี้มานานคิดไปคิดมาบางวันคิดไปนอนน,นี่ฝันฝันว่าตนเองนี่เป็นพระคุมผาบินบาทประทันมุงฑานี่ทานนี่นั่งอยู่ในเครื่องบินฝันมาบวชอยู่บนเครื่องบินนี่นี่คือความจากบวชหลังจากนั้นอาจจะมามีวันหนึ่งฝันแปลกมากจะเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังก่อนที่จะมาบวชหนึ่งปี